ทำไมอ่ะ เหรอ เป็นความไม่รู้จะตามไม่ทันนะของไอ้เนี่ย
ก่อนเข้าไปนะคะต้องสัมผัสนะคะ อยากทราบว่ารักพี่สาวหนูมากแค่ไหนคะ
อ้าวก็ต้องรักมากสิครับไม่รักเราก็ ก็ต้องรักมากกว่าซีสิครับอันนี้อ่ะ
ค่ะเพื่อนเจ้าบ่าวหนึ่งท่าน ขอพี่ผู้ชายหนึ่งท่านค่ะเพื่อนเจ้าบ่าวหนึ่งท่าน ขออาสาสมัคร จะให้ เป็นสาธิตให้เจ้าบ่าวดู ค่ะ ได้ไม่ค่ะเดี๋ยวจะให้รอดจะให้รอด แต่ถ้ารอดไม่ได้วันนี้ ไม่ดี ของ นี้เลยนะพี่เอก
เดี๋ยวนี้เช็คก่อนเลยเหรอ
นี่เป็นหัวใจของหลานของคุณอานะคะ คุณอาไม่มีอะไรให้แล้วก็จะฝากเอก แต่เอกเนี่ยดูซิเป็นอันดวงนี้คุณอามอบให้ ก่อนแล้วคุณอาไป
เล็กมานี่หน่อยลูก
ตอนนี้ขบวนขันหมากกำลังทยอยขึ้นมาที่เรือนของเจ้าสาวนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านที่มาพร้อมกับขบวนขันหมากเรียนเชิญภายในเลยนะครับขบวนขันหมากฝ่ายเจ้าบ่าวนำโดยคุณพ่อจิรวัฒน์ คุณแม่จุรีอังคสิริกุลนะครับนำมาสู่ขอ อาจารย์เจี๊ยบนะครับ ดร.จิราพรคงโสภา เชิญครับท่านที่นำขบวนขันหมากเข้ามาแล้วยกให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวเลยครับ
บอยเติมไฟหน่อยเติมไฟ
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
ขวาพี่หน่อยขวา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 
ระหว่างที่รับของทั้งหมดนะครับอย่าลืมมองกล้องนะครับ
ครับหันมองกล้องนิดนึงครับ ครับผม
ส่งมาให้กับน้องๆของเราทางด้านซ้ายมือเลยนะครับ
ยืนรอขวา
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวนะครับคุณพ่อสราวุธและคุณแม่พันนีพงโสภากำลังให้การต้อนรับคอยต้อนรับขันหมากนะครับที่ฝ่ายเจ้าบ่าวได้นำมา
ครับหันมองกล้องครับ ครับเรียบร้อยครับผม
พานนี้เป็นพานสินสอดนะครับพานสินสอด คุณพ่อรับแล้ว ส่งมาเลยนะครับ สินสอดนี้เห็นพานว่างๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเจ้าบ่าวจะนำสินสอดมาวางนี่เป็นพานแหวนนะครับพานแหวน
โอเคครับ มองกล้องจ้า 1 2 3เรียบร้อยครับ
ทุกท่านที่ถือพานโชคดีกันทุกคนนะครับได้รับซอง
ยังไม่ได้น้ำอะครับกล้วยอ้อยยังไม่มีน้ำมาเลยเนี่ย
ใจเย็นๆนะต้นกล้วยต้นอ้อยใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวขนมาเองนะครับ
ครับมองกล้องครับผม จ้า 1 2 3 เรียบร้อยครับ
ไม่ได้ไม่ได้งั้นเข้าไม่ได้
น้องนางรำด้วยนะครับ เอาโหไว้ก่อนโหไว้ก่อน
อย่ามองกล้องเลยนะครับ
โอ้ฟังเสียงโห่ก็รู้แล้วนะครับว่าหิวน้ำ
น้ำยังไม่มีกล้วยอ้อยยังเข้าไม่ได้นะครับ
ครับมองกล้องเลยคร
เดี๋ยวมองกัล้องเลยครับ
บเรียบร้อยครับ
กล้วยอ้อยนะครับ
มองกล้องครับ
ต้นกล้วยต้นอ้อยขยับมาใกล้ๆหน่อยครับ
เรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวมองไม่เห็นนะจะไม่ได้ปลูกนะครับ
คุณ โหด้วยครับคุณพ่อครับคุณโหด้วยครับ เสียงแห้งเลยครับ
เดี๋ยวไปปรับเอาทีหลัง
น้องรับพี่หน่อย ต้นกล้วย
ต้นอ้อยมาส่งถึงบ้านเลยนะครับด้วนอ้อยร่ม แล้วคนโหนี่ได้หรือยังครับคนโห อ๋อ เงียบไปเลยนะครับได้แล้วไม่เห็นบอกเลย เอาเหลือนางรำ เดี๋ยวค่อยคุยกันกับเจ้าสาวทีหลังนะครับ ที่รับรองของเราจริงๆแล้วจัดไว้ต้อนรับประมาณ200ที่วันนี้แน่นขนาดไปในพริบตาเลยนะครับ แสดงว่าญาติพี่น้องทั้งสองฝ่ายนั้นมีมากมายทีเดียว ในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นวันมงคลนะครับฤกษ์งามยามดีดิถีมงคลท่านได้นำขบวนขันหมาก นะครับเพื่อมาสู่ขอลูกสาวของบ้านนี้นะครับโดยมีคุณพ่อสราวุธคุณแม่พันนีพงโสภาท่านให้การต้อนรับจะมีญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเจ้าบ่าวไปตามหารองเท้าอยู่นะครับครับท่านผู้มีเกียรติครับตอนนี้ได้เวลาอันเป็นสิริมงคลนะครับเวลา 9:29 น.พอดีเราจะได้กระทำพิธีการเจรจาสู่ขออย่างเป็นทางการตามประเพณีไทยในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณพ่อจิรวัฒน์นะครับได้เจรจาสู่ขอลูกสาวของคุณพ่อสราวุธและคุณแม่พันนีพงโสภาขอเรียนเชิญครับมาอยู่ด้านซ้ายมือคุณพ่อมาอยู่ซ้ายมือนะครับ ไม่
ก็วันนี้ก็ ถือว่าวันดี ก็ผมก็ขออนุญาต มาทำหน้าที่ขอลูกสาวขอลูกเจี๊ยบนะครับ มาเป็นลูกสะใภ้ มาเป็นศรีภรรยาของลูกชาย นะครับ ก็หวังว่าคุณพ่อคุณแม่คงจะอนุญาตนะครับ ดักไว้ก่อน
ครับ ไม่ทราบว่าทางฝ่ายเจ้าสาวว่ายังไงครับเมื่อกี้นี้คุณพ่อบอกว่าหวังว่าจะอนุญาตนะครับ แล้วเชิญคุณพ่อสราวุธครับ
ครับก็ รอโอกาสนี้มานานแล้วครับ ก็เป็นจังหวะพอดีครับ ลูกสาวคนเดียวก็เป็นห่วงมาก ก็มีคนมาดูแลต่อก็ยินดีครับคุณพ่อครับ
คุณพ่อให้
อนุญาตครับอนุญาต
ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับขอเสียงปรบมือกับท่านผู้มีเกียรตินะครับ เมื่อทางฝ่ายเจ้าสาวยินดีรับแล้วนะครับฝ่ายเจ้าบ่าวของเรา ก็จะได้ยกสินสอดเครื่องมั่นนี้ให้กับทางฝ่ายเจ้าสาวนะครับแต่เจ้าบ่าวยกทีละพานนะครับมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาว
ครับยกทีละพานนะครับพานขันหมากก่อน คุณพ่อคุณแม่รับยิ้มด้วยนะครับคุณพ่อครับวันนี้วันดีครับ
ครับหันมองกล้อง
มองกล้องหน่อยนะครับ
ครับเอาครับ
เหตุผลที่ให้คุณพ่อมองกล้องแล้วก็ให้บันทึกทุกภาพที่เจ้าบ่าวยกให้เนี่ยนะครับก็เพื่อเป็นหลักฐานว่าเจ้าบ่าวได้ยกให้หมดทุกบาททุกสตางค์แล้วนะครับ คุณพ่อจะไปถามหาอีกไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้มีภาพถ่ายเรียบร้อยครับส่งกลับขึ้นมานะครับคุณพ่อ สิ่งของที่อยู่ในขบวนขันหมากนะครับล้วนแต่เป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลนะครับมีนามมันเป็นมงคลเริ่มจากกล้วยและอ้อยนะครับกล้วยนี่หมายถึงความง่ายความสะดวกดังนั้นเจ้าบ่าวมาในวันนี้จึงมีกล้วยมาด้วยนะครับเพื่อให้การสู่ขอการผ่านประตูต่างๆนั้นง่ายและสะดวกและที่สำคัญก็คือกล้วยเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงต้องการที่จะเป็นวงวานว่านเครือ เป็นทองแผ่นเดียวกัน และมีอ้อยมาด้วยหมายถึงความซื่อสัตย์ความซื่อตรงนะครับความรักความอ่อนหวานที่เจ้าบ่าวมีต่อเจ้าสาว ตามด้วยขันหมากนะครับขันหมากเอกก็คือพานยอดแหลมนะครับเรียกว่าขันหมากเอกในขันหมากเอกก็จะมีดอก พลูดอกรักดอกดาวเรืองดอกบานไม่รู้โรยนะครับแล้วก็มีขันหมากแล้วก็ตอนนี้มีเทวดาน้อยหนึ่งองค์นะครับมาวนเวียนอยู่แถวนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการ เป็นเครื่องเตือนใจให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวได้รู้ว่าจะต้องรีบมีแบบนี้นะครับเพื่อปู่ย่าจะได้อุ้มหลานโดยเร็วแต่ว่าอย่าคว่ำพานก็แล้วกันนะลูกนะ ดูแลดีๆนิดหนึ่งนะครับ
ครับ 1 2 3
ครับขอบคุณมากครับหลังจากนี้คุณพ่อคุณแม่ รับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่สิ่งที่เจ้าบ่าวขอยังไม่ได้เลยนะครับก็จะขออนุญาตให้คุณแม่ของเจ้าสาวได้พาเจ้าบ่าวไปรับตัว ดร.เจี๊ยบของเราออกมานะครับเชิญครับคุณแม่พันนีพาเจ้าบ่าวไปรับตัวเจ้าสาวออกมานะครับ การให้คุณแม่ของเจ้าสาวนะครับเป็นคนพาเจ้าบ่าวไปรับตัวก็มีเหตุผลสำคัญเพราะว่าคุณแม่และคุณพ่อนั้นท่านดูแลลูกสาวของท่านมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะครับให้3 อกับลูกมาอที่1คือให้อากาศให้ลมหายใจให้กำเนิดเกิดลูกใน
อ๋อดีนะแม่ไปถ่ายรูปด้วยก็ได้
อที่2ก็คือให้อาหารให้การเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ อที่3ก็คือให้การศึกษาเล่าเรียนจนลูกได้จบด็อกเตอร์นะครับได้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือการที่คุณพ่อคุณแม่ที่ดี
ครับคุณแม่มาด้วย
เพราะว่า
มาส่งถึงที่แล้วแม่
มีลูกครอบครัวนั้นถือว่าเป็นสิ่ง
ส่งถึงที่แม่อยู่ด้านนู้นแม่อยู่ด้านนู้นจ้ะ มาส่งถึงที่เลยโอเค ได้ครับอาหารมองกล้องก่อนรูปหนึ่งหันมองกล้องก่อนรูปหนึ่ง 1 2 3คุณแม่พักผ่อนได้แล้วจ้ะส่งแล้วจ้ะ คุกเข่าหน่อย ครับ ดีมากครับดีมาก รับดอกไม้หน่อยจ้ะสาว
อ่าครับผม
ครับมองตากันไว้มองตากันไว้
ตากันไว้ครับ
ตากันไว้ค้างไว้ก่อน2 วัน แป๊บนึงมาค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนจ้ะ